เวลาเราจะเก็บนะคะ ให้พับครึ่งค่ะทุกคนนี่พับครึ่งบนให้ชนกันแบบนี้ เสร็จแล้วเห็นปลายด้านล่างไหมทุกคนเอาปลายด้านล่างตรงนี้นะคะ มาชนกันเหมือนกัน พอชนกันแบบนี้เสร็จใช่ไหมให้เราเอาฝั่งเนี้ย ฝั่งที่อยู่ในตัวเราเนี่ย ให้เขางุ้มขึ้นมาข้างบนค่ะทุกคนเนี่ย ดึงขึ้นไปอย่างนี้ดึงให้มันเหมือนเราจับมันก็จะกลายเป็นแบบรูปหัวใจอย่างนี้เห็นปะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็พอเราปักอันนี้ขึ้นมาเสร็จแล้วเราก็จับ เนี่ยทุกคน เสร็จแล้วง่ายไหม เริ่มจากพับครึ่งค่ะ ปึ๊บอาจจะเป็นครึ่งหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วเอาปลายฝั่งโน้นนะคะ กับฝั่งนี้มาชนกัน พอชนกันเสร็จแบบนี้ให้เอาฝั่งนี้นะคะ ฝั่งที่อยู่ด้านในตัวเราอะเนี่ยฝั่งเนี้ยเนี่ย ฝั่งเนี้ยเนี่ยค่ะ ดึงขึ้นไปเลยทุกคน ดึงขึ้นไปอย่างนี้เลยปึ๊บ แล้วเราก็หมุน พอดึงขึ้นไปอย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็ดึงเขาเข้ามาเก็บ นี่เสร็จแล้วอ่ะอีกรอบหนึ่งนะ อีกรอบหนึ่ง กางอย่างนี้ พับครึ่งค่ะ พับปุ๊บพับมาอย่างนี้แล้วนะพับครึ่งนึงแล้วนะแล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะคะ เอามาชนกัน พอเขาชนกันอย่างนี้เสร็จแล้วเราดึงฝั่งด้านในนะคะ ของเราเนี่ยดึงขึ้นมาเลย จริงๆมันชนกันอยู่ใช่ไหมจริงๆมันชนกันอยู่ใช่ไหมแต่เราเอาฝั่งที่มันอยู่ข้างล่างเนี่ยดันขึ้นมาข้างบนเลยค่ะทุกคน ด้านหลังเราจับไว้อยู่แบบนี้ใช่ไหมพอเราดันขึ้นมาอย่างนี้มันจะเป็นทรงนี้ปุ๊บแล้วก็นี่ เก็บมันเข้ามาเลยค่ะ เก็บมันเข้ามาเลย แค่นี้เองก็เก็บใส่ถุงได้เลยพิกัดตะกร้านี้เลยค่ะ